อาริฟ วันนี้เรามาทำอะไร
Yes ครับ วันนี้เรามากินข้าว
โอเค
โอเคไป
อาริฟวันนี้พี่กล้วยเป็นไงบ้างครับ
วันนี้พี่กล้วยสวยมากๆน่ารัก
ต้องตามสคริปต์เป๊ะ อาริฟ รอด้วย อาริฟวันนี้อาริฟจะกินอะไรอ่ะ
อาหารตุรกี
อาหารตุรกีเหรอ
Yeah.
โอเคไปดูกัน
Food court Turkey. พี่กล้วยกินปลาอะไร
อันนี้ไหม ตัวละ340 Oh my god ปลาหลายชนิดมาก
อาหารตุรกี
ทุกคนคะอาหารมื้อนี้หมดไป675 บาท Oh my god
อาริฟชอบกินแกงถั่ว
number one ใช่ไหม
Number one.
อาหาร number one ของอาริฟคือแกงถั่วนะคะ
Yummy.
อาริฟชอบกินอะไรนะ
อาริฟชอบกิน แกงถั่ว
แกงถั่ว <laughs> อาหารคือสุดโปรด number one ของอาริฟเลยนะคะทุกคน แกงถั่วค่ะ แกงถั่ว kuru fasulye
แกงถั่ว kuru fasulye. Kuru fasulye แกงถั่ว
อาริฟชอบมาก
อาริฟชอบมาก
แล้วก็มีอะไรเนี่ย ของหวานเป็น
Süt helvası.
นมเหรอ นมกับเนยไหม เนยครับ
Yes, I think yes.
นมกับเนย เนี่ย อันนี้ นมกับเนย แล้วก็มีถั่วราด อาริฟชอบมาก
Yes, Arif ชอบมากพี่กล้วยกินปลานะครับ
ใช่ พี่กล้วยกินปลา พี่กล้วยชอบปลามากๆ จำได้ไหมที่ปลาชนิดนี้ที่กล้วยไปทำนึ่งปลา อร่อยมาก 340 บาท
Çok para. Expensive.
<laughs> เนี่ย ทุกคนขนมปังอันเนี้ยอร่อยมาก พี่กล้วยชอบมาร้านเนี้ย คือขนมปังเขาอร่อยมากทุกคน เนี่ยเหนียวมาก เหนียวนุ่มมาก เนี่ยกินกับปลาคือ โอ้ยสุดยอดมาก เดี๋ยวกินให้ดู กับปลาเข้ากันมาก ว้าว ร้านขายของคริสต์มาสอาริฟสวยมาก สวยไหม
สวยมาก
พี่กล้วยออดิส
พี่กล้วยสวยมาก
<laughs> อาริฟพี่กล้วยอยากถ่ายกับต้นคริสต์มาสโอเคไหม สวยไหม
สวยมาก
นับด้วย1 2 3
ๆ1 2 3 1 2 3
สวยไหมพี่กล้วยสวยไหม
สวยมาก
นับจังนับจัง กล้วยสวยมากไหม อาริฟโกหกไหม อาริฟโกหกไหม
ๆโกหก
<laughs> อาริฟไปเดินแบบเดินแบบ เดินแบบด้วยอาริฟ โอเคเดินมาเดินมาเดินแบบ come on เดินมาเดินมาพี่กล้วยเดินแบบหล่อๆ เออเป็นนายแบบเอออย่างนั้นแหละทำหน้าหล่อๆทำหน้าหล่อเอ้ย <laughs> โอ้ต้นคริสต์มาสเดี๋ยวพี่กล้วยทำอย่างนี้มันก็จะเป็นโบไงเห็นไหมเป็นโบอยู่ตรงหัวพี่กล้วยเห็นไหมเห็นไหม <laughs> อุ้ยสวยมากพี่กล้วยอยากได้อันนี้ต้นคริสต์มาสแบบนี้สวยมาก พี่กล้วยสวยไหมอาริฟ
อุ้ยสวยมาก
<laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามาห้างนี้เพราะว่าเรามาหาอะไรกินนะคะเดี๋ยวเราจะไปห้างต่อไปเราจะไปอะไรนะอาริฟ เราจะไปไหน
ไปซื้อเสื้อผ้า
ไปซื้อเสื้อผ้านะคะรับปีใหม่ New Year ไปซื้อเสื้อผ้า
Yes ไปซื้อเสื้อผ้า
Yes ไป let's go เออพี่กล้วยหิวน้ำอาริฟ
พี่กล้วย
หิวน้ำใช่ไหมอาริฟ
น้ำ
ขอบคุณครับ
อาทิตย์สุ
<laughs> ไหน หันสิ เออ โอเคไหม
Little bit
ฮะ อ่ะ อาริฟหล่อไหม
Arif หล่อไหม
ฮะ
Arif หล่อไหม
อาริฟหล่ออยู่แล้ว <laughs> เอ้ย good good สวยสวยรอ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  good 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 นี่ค่ะทุกคนเรากลับมาบ้านแล้วนะคะ ซื้อชุดให้อาริฟเพราะว่าอาริฟเขาไม่ได้ซื้อชุดมานานแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะอาริฟโชว์ซิว่าอาริฟได้อะไรมาบ้างครับ
ชุดนอน หนึ่งชุด
โอเคโชว์ โชว์ซิว่าได้อะไรได้ชุดนอนอะไรมานี่ เป็นเสื้อ
Bu.
เนี่ยเสื้อ แล้วก็กางเกง
Bu.
กางเกง
กางเกง สองตัว
<laughs> อันนี้กางเกงยีน
กางเกงยีนสองตัว
Yes กางเกงยีน
On this.
ว้านี่ สองตัวเพราะว่าทุกคนกางเกงยีนอาริฟขาดเป้าทุกตัว งงมากใส่ยังไง
น้องทอง
นี่สองตัว นี่เขาชอบสีนี้ รวมแล้ว เท่าไหร่ วันนี้
Total 1,590.
1,590 บาท
Yes.
1,590 ลีราหรือว่า 1,590 บาทเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินตุรกีกับค่าเงินไทยก็คือเท่ากันแล้ว ทุกคนเห็นไหมเนี่ยกางเกงยีนสองตัวไม่ได้สีเหมือนกันนะ อันนึงสีอ่อน อันนึงสีเข้ม เพราะเขาชอบตัวแบบนี้เขาชอบสีนี้ แล้วก็ชุดนอน สีเหลือง โทนเหลือง โทนเหลือง มีแต่โทนเขียวใส่โทนเหลืองบ้าง <laughs>
ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักบ๊ายบายสวัสดีครับ